สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องคะขั้นตอบคอมเมนต์ซากะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ายายไพศรีบางกะว่าตอบคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะไล่ตอบทุกคำถามเนาะทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องมาเว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนเด่นล่างของเทพบรรลือสูตรขันเทพเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วเด่นบนว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นบนเพิ่นเข่าเนาะจ้าพี่น้องจ้าเข่าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าสองสี่ห้ามาโตเด้อว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางของเด่นบนเทพบรรลือแล้วก็ข้างล่างเพิ่นบอกว่าเด่นล่างเทพบรรลือเป็นการคาดเดาว่าจะมาล่างครับหนึ่งหาเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าสิมาหนึ่งมาหาหรือมาเก้าว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางเทพบรรลืองวดที่แล้วสาม สามห้าหกมาหกเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้หนึ่งห้าเก้าว่าซั่นพี่น้องจ้ามักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมใดได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดใบหอมเนาะจ้าแอดใบหอมงวดที่แล้วเพิ่นให้เข่าเนาะพี่น้องให้หกหนึ่งข้างล่างตรงๆเลยเนาะค่ะเฮามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งข้างบนเพิ่นก่อนนะจ้าสามตัวบนมี แปดศูนย์หก ศูนย์สี่หก แปดห้าหกและศูนย์เก้าหกเนาะจ้ะมาเบิ่งข้างล่างเนาะพี่น้องข้างล่างเพิ่นบอกว่า แปดสี่หกสี่แปดสี่สี่หกห้าแปดและหกแปดว่าซั่นมาเบิ่งอีกฝั่งทางหนึ่งวัดดวงว่าซั่น ชุดวัดดวงเนาะจ้างวดที่แล้วก็เข้าชุดวัดดวงเนาะพี่น้องมีห้าสอง ห้าสาม ห้าหกอันนี้คือข้างเทิงพี่น้องข้างล่างก็มีหกเอ่อสี่หก ห้าหกและแปดหกว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า จากแนวทางของแอดใบหอมเนาะจ้าสูตรวัดดวงงวดที่แล้วก็เข้าสุดวัดดวงเนาะพี่น้องข้างล่างตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดหมูน้ำว่าซั่นเนาะจ้า แอดหมูน้ำเพิ่นบอกว่าวันที่สิบหกเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเพิ่นให้สามเจ็ด เน้นเจ็ดสามอัดเจ็ดว่าสั่นพี่น้องโตเดียวกันน่ะเนาะพี่น้องกลับไปกลับมาว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางแอดหมูน้ำเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าชั่วบนว่าสั่นจ้ารับประกันวิ่งเนาะเพิ่นบอกว่าเก้าว่าสั่นสี่เก้าศูนย์และสองเก้าห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ามาจากสูตรหนึ่งสองสามสรุปโค้งสุดท้ายของแอดชายกูลเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิงจ้า แอดไปซีกสิอ่านสามตัวแต่เพิ่นเน้นไปอยากได้อยากได้อันนี้ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางอยากได้สุดเต็มเนาะจ้ะแอดไปซีกสิอ่านตัวเน้นเนาะพี่น้องสามตัวเพิ่นเนาะห้าสามแปด ห้าสามสอง หกสามแปดและหกสามสองข้างล่างเจ็ดแปด เจ็ดสอง สามแปด สามสอง หกเจ็ด เจ็ดห้า ห้าแปด ห้าสอง สามห้า สามหก หกห้า เจ็ดสาม กันเบิ้ลพี่น้องสองสอง สามสาม เจ็ดเจ็ด แปดแปด ห้าห้า หกหกว่าสั่นเนาะจ้ะจากแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายของแอดชัยกุลเนาะค่ะเนาะสามสูตรเอามาโฮมกันพี่น้องได้ออกมาจังสี่ละว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า ฟันวิ่งสองล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นจ้าเพิ่นก็ให้มารับหางเดียวไปเลยสองเจ็ดกับสองหกว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางนักรบอิสระเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นหน่วยข้างเทิงว่าสั่นจ้า เด่นหน่วยข้างเทิงสองงวดที่เพิ่นให้เฮามาเบิ่งมาหลักมาหลักร้อยทั้งสองงวดเลยเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์ว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางนักรบอิสระเนาะเด่นหน่วยว่าสั่น แต่ว่ามาหลักร้อยทั้งสองงวดเลยเนาะจ้าพี่น้องทั้งแปดทั้งสี่เลยเนาะจ้ามาตามต่อว่าจ้างวดนี้เพิ่นสิมาศูนย์หลักร้อยอีกคือเก่าบ่เนาะจ้าแต่ว่าเพิ่นให้เลขเด่นบนมาเด่นหน่วยข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางตำเล่ารัชนกพี่น้องจ้าสรุปให้นะเนาะค่ะตำเล่าเพิ่นมาสรุปให้เน้นๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะเมื่อเช้าลงตะวิ่งให้กับอันนี้เนาะพี่น้อง สี่โต สามโตและสองโตเลขวิ่งวิ่งสี่โตเดียวกันเขียนข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องจ้า บนวิ่งสี่ว่าสั้นจ้าสองตัวมีหนึ่งสี่ สามสี่ สี่สี่และเจ็ดสี่พี่น้องจ้าสามตัวบนมีสามสามสี่ ศูนย์สี่สี่ สี่หนึ่งสี่และศูนย์สามสี่ว่าสั้นสี่โตแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะค่ะสรุปตำเล่าของแอลรัชนกวันนี้พี่น้องจ้าวิ่งข้างเทิงคือสี่ว่าสั้นพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางหลักสิบล่างของแอดตีเล็กเนาะค่ะพี่น้องเนาะสิบล่างงวดนี้คือสี่กับหามาตัวใดตัวหนึ่งหลักสิบงวดที่แล้วหกกับเจ็ดมาหกเนาะพี่น้องงวดนี้สี่กับหามาตัวใดตัวหนึ่งล่างว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางผู้สั่งฝันว่าสั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าถ้ายังเดินต่อสอง ตัวบนว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าเนาะจ้ะเฮามาตามต่อจ้ะเพิ่นจับให้เฮาบ่สนดับเด้อว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่แปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าแปด หกเก้า หกศูนย์ และหกแปดจากแนวทางผู้สร้างฝันว่าซั่นเลขบ่สนดับดอกว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางดับสิบล่างว่าซั่นเพิ่นว่า ดับแปดหลักสิบล่างว่าซั่นบางงวดดับทุกหลักเลยว่าซั่นจ้าตาว่าเน้นดับหลักสิบล่างว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์ต่อกฤษณะเนาะค่ะดับสิบคือแปดเนาะพี่น้องเนาะแปดมาว่าแปดบ่มาหลักสิบล่างบางที่ก็บ่มาถึงหลักสิบหลักหน่วยว่าซั่นพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางหลักร้อยของอาจารย์เออเลขเด่นบนเพิ่นบ่มาเนาะจ้าของอาจารย์นรพลเนาะจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งหลักร้อยหลักร้อยงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาสี่ว่าซั่นงวดนี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งหลักร้อยข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าโค้งสุดท้ายแล้วเด้อบ่สนเลขดับดอกว่าซั่นจากแนวทางปาจันพารวยเนาะค่ะ ยายไพศรีก็สิอ่านตั้งแต่ตัวเด่นเพิ่นให้เนาะค่ะพี่น้อง เด่นบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามหก สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าล่างกับสามหก สามเจ็ดอ่าล่างกับสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าคือเก่าจ้าพี่น้อง ฟาดสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้าเจ็ดและห้าแปดจากแนวทางปาจันพารวยสรุปโค้งสุดท้ายบ่สะอ่อนดับดอกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางชุดสามตัวบนค่ะของแอดทอนพารวยเนาะจ้ะ แอดทอนเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้สี่หนึ่งเจ็ดพี่น้องจ้าผู้ใดเห็นสูตรนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแน่เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์เอ่อสามศูนย์แปด สามสองแปด ห้าศูนย์แปดและห้าสองแปด ชุดสามตัวบนตรงๆของแอดทอนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขปลดหนี้ว่าซั่นพี่น้องจ้า สิบหกกรกฎาคมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขปลดหนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าสามตัวเทิงมี หกเก้าเจ็ด หกเก้าแปด สองตัวล่างกันหนึ่งสาม หนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าโชคดีเฮงๆรวยๆสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางพม่าจัดให้ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าสิบหกกรกฎาคมเนาะเด่นเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สามตัวห้า เจ็ดสองจากแนวทางเลขพม่าจัดให้เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เลขเด็ดคนจนสอบเล่นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้ว่าเพิ่นบอกว่าฟันเก้าเนาะจ้าฟันเก้ารูดเก้าเม็ดเดียวหกเก้าสองเน้นๆคือเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าและเก้าเจ็ดจากแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขเด็ดคนจนว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะพี่น้อง แนวทางของแอดสตางค์เนาะจ้ะ เอ่อเพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมาสูตรเอ่อเลขเพิ่นสูตรเพิ่นสะดุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยมาตามต่อจ้างวดนี้ว่าเพิ่นสิเข้าบ่เนาะจ้ะเด่นบนของแอดสตางค์งวดที่แล้วเพิ่นว่าให้ห้ากับหกหลุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดนี้ศูนย์กับสามว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งอันนี้คือแนวทางวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวของแอดสตางค์เนาะจ้าเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดแต่ว่าเพิ่นเฮาก็หลุดเนาะจ้าพี่น้องเนาะเลขเพิ่นเฮาก็หลุดงวดนี้เนาะงวดที่แล้ววังหันเนาะจ้าให้ห้ากับหก หกเรียนแถแหล่ลงข้างล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะมาตามต่อว่าเพิ่นจะเดินดีอีกบ่เนาะจ้าเนาะจากแนวทางวิ่งบนตัวสองตัวมาหนึ่งตัวของแอดสตางค์เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า บนล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางให้ด้วยใจว่าสั่นเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้า เจ็ดหก แปดหก เก้าหก เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดและเก้าเจ็ดหลักร้อยมีศูนย์ หนึ่ง สองจับใส่จวดจาดฟาดเบิ่มล่องเพิงเนาะค่ะวันน้องเนาะ เนื้อแนวทางเพิ่นบอกว่าให้ด้วยใจเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดปลายฝันว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าเลขเด่นบนล่างโตเดียวแคนๆเด่นสี่ว่าสั่นงวดที่แล้วเด่นหกมาล่างเนาะค่ะเนาะงวดนี้เด่นสี่มาเทิงก็ได้มาล่างก็ได้ว่าสั่นเนาะจ้าจากแนวทางของแอดปลายฝันเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอ่อเลขเจ็ดนอนหน้าเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเขามาบ่ได้ช่วงนี้ฝนตก ติดฝนเนาะพี่น้องเพิ่นบ่มาว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วหานอนหน้าบ่มาว่าสั่นงวดนี้เจ็ดนอนหน้าบ่มาว่าสั่นพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายไพศรีก็คิดว่าเป็นของแท้อยู่ดอกเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะจากแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะเนาะแอดแมงปอเพิ่นบอกว่า เอ่อสามตัวบนเพิ่นมีหาหนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้าและแปดศูนย์ห้า สองตัวบนล่างของแอดแมงปอเนาะค่ะมีหนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งสี่ ศูนย์แปด สี่แปด แปดห้า เก้าห้า เจ็ดห้าและศูนย์ห้าตัวใดเน้นเพิ่นสิเฮ็ดดอกจันไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะว่าจะใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิดยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า